สถานการณ์ภัยแล้งที่มาเร็วกว่าปกติทำให้ทุกหน่วยงานต้องเตรียมมาตรการป้องกันปัญหาหมอกควันไฟป่าโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ทุกจังหวัดเตรียมความพร้อมรับมือขณะที่เหตุไฟไหม้ที่เทือกเขาภูพานนะครับจังหวัดสกลนครก็เริ่มส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศแล้ว สภาพอากาศที่แห้งแล้งในพื้นที่จังหวัดสกลนครส่งผลให้เกิดไฟป่าบนเทือกเขาภูพานและทำให้เกิดปัญหาหมอกควันปกคลุมส่งผลกระทบต่อผู้ที่เดินทางสัญจรผ่านไปมาบนถนนสายสกลนครกาฬสินธุ์โดยเฉพาะเส้นทางจากแยกบ้านลาดกระเชออำเภอกุดบากและส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสัตว์ป่าบนเทือกเขาภูพานด้วย นอกจากนี้ยังพบว่าปัญหาไฟป่าในหลายจังหวัดทางภาคเหนือทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและจังหวัดลำปาง ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประสานจังหวัดดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันอย่างเข้มข้นซึ่งในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนเป็นช่วงที่มีสภาพอากาศแห้งแล้งและลมกระโชกแรงประกอบกับการมีการเผาในพื้นที่เกษตรและชุมชนจึงเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าและหมอกควันได้ง่าย ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานงานทุกจังหวัดจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจเพื่อคุมเข้มไม่ให้มีการเผาในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะป่าอนุรักษ์ป่าสงวนแห่งชาติรวมถึงชุมชนและเขตเกษตรกรรมอีกทั้งยังกำหนดช่วงเวลาห้ามเผาและจัดการขยะมูลฝอยโดยการฝังกลบตลอดจนรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงผลกระทบจากไฟป่าอีกด้วย